เช็คด่วน เช็คด่วนอาการหมอนรองกระดูกทับเส้น คุณกำลังเป็นอยู่ไหม 1. ปวดเอวแบบเป็นๆหายๆ 2. ปวดร้าวลงขาและสะโพก 3. มีอาการชาที่ปลายเท้า 4. กล้ามเนื้อขาเริ่มอ่อนแรง 5. กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ควบคุมระบบขับถ่ายไม่ได้ ขับถ่ายไม่ออก ใครที่มีอาการดังกล่าวข้างต้น สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ เจี๊ยบมีแนวทางในการรักษา และมีวิธีในการดูแลอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นเบื้องต้นโทรเข้ามาเลยนะคะ
ลองกินแล้วก็อาการดีก็เลยอยากแนะนำใครที่มีอาการแบบนี้หัวเข่าก๊อบแก๊บแล้วก็ปวดจากส้นล้าวขึ้นมาหัวเข่าขึ้นมาเอว จะเป็นอาการคล้ายๆหมอนรองกระดูกเคยไปรักษามาหลายที่แล้วไม่หาย พอลองได้รับประทานยาตัวนี้แล้วก็อาการจากเคยเป็นเยอะๆก็ดีขึ้นกินแล้วดีจริงนะคะ รับประทานก็ง่ายค่ะ ในหนึ่งกล่องจะมี5ซองนะคะ
ค่ะ
น้ำครึ่งแก้วค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะเนี่ยค่ะหนึ่งกล่องจะมีอยู่5ซองนะคะเป็นไงบ้างคะป้าฝนชงง่ายเนาะละลายเร็วมาก
สีก็น่าทานด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วรสชาติเป็นไงเอาป้าฝนลองชงดื่มเลยค่ะ
รสชาติหอมอร่อยค่ะ
ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเหม็นคาวไหมคะป้าฝน
รับประทานง่ายค่ะไม่เหม็นคาวค่ะ
นะคะว่าคุณแม่ชงผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ ของคุณแม่ก็แบบนี้เลยนะคะ1กล่องมันจะมีอยู่5ซองคุณแม่ทานไป4ซองวันนี้คุณแม่บอกว่าคุณแม่เดินได้แล้วนะคะ นี่คือวิธีการของคุณแม่นะคะ อ๋อคุณแม่ใส่น้ำอย่างนี้เลยใช่ไหมคะโอ้เข้มข้นมากนะคะ
จ้ะ
คุณแม่ชงอย่างนี้เลย คุณแม่ชงแบบนี้เลยนะคะ
เออแบบนี้เลย
ค่ะเป็นไงบ้างคะรสชาติ
ดื่มง่ายอร่อย
ดื่มง่ายอร่อยคุณ
หอม
หอมเนาะไม่มีกลิ่นไหมคะคุณแม่
ไม่มีค่ะมีแต่กลิ่นหอม
ไม่มีกลิ่นหอมนะคะดื่มง่ายเนาะ
จ้ะ
ลูกค้าทุกท่านนะคะไม่ต้องกังวลนะคะว่าทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบผงจะมีกลิ่นเหม็นหืนรส
หอม
หอมด้วยนะคะนี่คือเสียงยืนยันจากคุณแม่ทานนะคะ
จ้ะ ยามย่างมันสิแข็งไปน่ะแหม อันนี้มันงอได้ ปวดคักๆนี่แหมเฮานี่แหม
ปวดคักๆแต่ก่อนงอบ่ได้เนาะ
เออ งอบ่ได้
มันนี้งอขาได้
เฮาสิเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เลยนี่นี่
มันนี้งอได้
เออ
บ่กึบกับกึบกับบ่เจ็บเนาะปกติคันเจ็บหัวเข่ามันงอบ่ได้มันตึง
เออ แม่น
มันตึงแล้วมันเจ็บเนาะแม่แป๊บๆเลยแม่นบ่ค่ะ
นี่ อืม แต่ว่านั่งอยู่แกว่งขาได้เอ้าแกว่งขาได้
เก่งได้แต่ยามใดวะติ
เออแกว่งขาได้เอ้า ดีหลายดีใจหลายจนว่าน้องทิพย์แม่แกว่งขาได้ ผู้ใดปวดก็ซื้อมากินเด้อค่ะดีอีหลีดีอีหลีทดลองใช้แล้วเออคุ้มค่าบ่แพงส่ำนี่ถ้ามันเซามันหาย